สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายแหว๋วสิพาไปเบิ่งพ่อใหญ่ลาวเฮ็ดอีหยังงุ่มๆ งุ่มๆ อยู่ใต้ฮางงัว หอบหญ้าให้งัวแล้ว ได้ยินลาวเอิ้นยายแหว๋วแต่เอ้า เอ้า เอ้า ไปพี่น้องไปเบิ่งลาวเฮ็ดอีหยัง ที่เก่าเวลาเดิม หม่องเก่า อันนี้ก็ฮางหญ้า งัวก็กินหญ้า มาแต่เกี่ยวหญ้าให้แล้วก็พ่อใหญ่ลาวก็หอบหญ้าให้งัว บาดนี้ลาวก็มาเฮ็ดกุ๊กกุ๊กกักกักอยู่ใต้ฮางงัว ฮางนี่ก็ประจำล่ะค่ะ ลงคลิปตามเคย ไปพี่น้องไปเบิ่งแม่นอีหยังนั่น เหลียวเบิ่งมันคือดอกเห็ดแท้ ป๊าดพี่น้อง บัดได้แท้พ่อใหญ่เทียบลาวเอิ้นยายแหว๋วมาเอาเห็ดน้ำหมาก อยู่ใต้หม่องฮางงัวหม่องเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ปาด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  เห็ดปวกก็กินแล้ว เห็ดน้ำหมากก็ออกหมดปี มันมีฮากต้นยางนา มันก็เลยมีเชื้อเห็ดค่ะพี่น้อง หม่องนี้มันก็เทิงเอา คันเอาแน่นออกโลดเด้หม่องนี้ เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง ยายแหว๋วสิเก็บว่ามันสิได้หลายปานใด เห็ดน้ำหมากแดง เห็ดน้ำหมากแดง เก็บกองไว้นี่เนาะค่ะพี่น้อง จั่งไปเอาคุมาใส่ มือหนึ่งก็ถือกล้อง บ่ต้องไปหากินไกลเด้อ ส่ำเห็ด หากินอยู่นำคอกงัวคอกควายก็กินบ่หมดดอกยายแหว๋ว ได้ยินเสียงงัวหย่ำหญ้าบ่พี่น้อง ส่ำเห็ด เก็บใต้ฮางหญ้างัวก็พอได้อยากได้กินอยู่ดอกเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้แกงก็ได้ป่น ยายแหว๋วก็ดีใจหมด นึกว่าแต่พ่อใหญ่เอิ้นมาเก็บเห็ดปวก ดอกนี้คือเฒ่าแท้ ส่องเบิ่งปากงัวกินหญ้าก่อนค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง สิว่ายายแหว๋วตั๋ว อยู่ใต้ฮางหญ้างัวเลยค่ะพี่น้อง โอ้ อยากให้พี่น้องขี่รถมาหายายแหว๋วเด้ มาเก็บเห็ดน้ำหมากนำกัน ก็ออกดีเหลือโพดเหลือโพเด้ล่ะ อยู่นี่ก็ได้ จั่งใดจั่งว่าออก ตั้งแต่มาตั้งแต่เดือน 5 เดือน 6 พุ้นบัดนี้ เฒ่าปานนี้เดือนใดแล้วค่ะพี่น้อง ดอกนี้เฒ่ามัน งานมาเก็บหลายบ่เห็น คือสิแม่นหมดแล้วค่ะพี่น้อง หมดแล้ว หมดแล้ว อ้อ มันสิได้อ่อมน้อยอยู่บ่ แกงใส่ผักไส่ คันบ่อ่อมน้อยก็สิป่นหนึ่งแหละค่ะพี่น้อง แล้วพอดีเก็บเห็ด เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดง บ่แม่นเห็ดกอเด้อค่ะ เห็ดกอมันสิดอกหนากว่านี้ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปเก็บเห็ดน้ำหมากใต้ฮางงัว คลิปเก็บเห็ดน้ำหมากอยู่ใต้ฮางหญ้างัวกะจะขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันกับยายแหว๋วอีกคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ